I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I
สวัสดีครับพวกกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟอร์มร่วงก็มาทันทีเจอราร์ดเต็งคุมลิเวอร์พูลต่อจากเจเก้นคล็อป เต็ง2คุมหงส์แดงสตีเวนเจอราร์ดนะครับนายใหญ่ของเรนเจอร์ก้าวขึ้นมาเป็นเต็ง2ที่จะสืบสานความยิ่งใหญ่ต่อจากเจเก้นคล็อปกุนซือปัจจุบันหากอำลาถิ่นแอนฟิลด์ส่วนเต็งหนึ่งได้แก่เปเปลินเดอร์ผู้ช่วยเจเก้นคล็อปและเต็งบ๊วยได้แก่เจมี่กาเลยก็สตีเวนเจอราร์ดครับตำนานนักเตะกัปตันทีมลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลคนต่อไปแต่เต็งหนึ่งก็คือเปเปลินเดอร์มือขวาคนปัจจุบันของเจเก้นคล็อปจากการเปิดเผยของเบทฟาบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษ สตีวีจีนะครับทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการนั่งเก้าอี้นายใหญ่เรนเจอร์โดยทีมของเขารั้งตำแหน่งจ่าฝูงพร้อมสถิติไร้พ่ายในเกมลีกและมีโอกาสสูงมากที่จะนำทีมคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกทั้งที่ใช้เวลาในการกุมเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นกุนซือเลือดผู้ดีในวัย 40 ปีซึ่งทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับเดอะเรส ด้วยการซัดประตูไป 186 ประตูจากการลงเล่น 710 เกมโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุนมีสัญญาเดิมกับเรนเจอร์จนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2022 เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปแต่สตีวีจีได้ขยายสัญญาใหม่จนไปถึงเดือนมิถุนายนในปี 2024 เช่นเดียวกับกุนซือชาวเยอรมัน อย่างไรก็ตามเจอราร์ดเป็นเพียงแค่เต็ง2เท่านั้นเพราะเต็งหนึ่งก็คือลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปซึ่งมีอัตราอยู่ที่ 6-4 แทง4จ่าย6ไม่รวมทุนส่วนอีกรายนะครับนั่นก็คือชาบี้อลองโซซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์งานโค้ชกับเรียลโซซิดัดชุดเบชุดสำรองนะครับรั้งอันดับที่ 3 ในอัตราต่อรองอยู่ที่ 11-2 แทง2จ่าย11ไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองว่าที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่คนต่อไปต่อจากเจมส์คล็อปมีดังนี้ เต็ง1เปเปลินเดอร์อยู่ที่ 6-4 แทง4จ่าย6ไม่รวมทุนเต็ง2สตีเวนจูราร์ด 5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุนเต็ง3ชาบี้อลองโซ 11-2 แทง2จ่าย11ไม่รวมทุนเต็ง4ยูเลียนนาเกสมัน 10-1 แทง1จ่าย10ไม่รวมทุนเต็ง5ดิโก้ซิโมโอเน่ 20-1 แทง1จ่าย20ไม่รวมทุน เต็ง6โทมัสทูเคิล 20-1 แทง1จ่าย20ไม่รวมทุนเต็ง7เจมส์สปินเนอร์ 25-1 แทง1จ่าย25ไม่รวมทุนเต็ง8โชเซ่มูรินโญ่ 66-1 แทง1จ่าย66ไม่รวมทุน เต็ง9ล็อบบี้ฟาวเลอร์ 150-1 แทง1จ่าย150ไม่รวมทุนและเต็ง10เจมี่กาเลเกอร์ 175-1 แทง1จ่าย175ไม่รวมทุนนะครับ เดอะค็อปทำใจเจอร์เก้นคล็อปยันแล้วการเสริมทัพไม่ได้ขึ้นอยู่กับตนเอง ตัดสินใจเองไม่ได้เจอร์เก้นคล็อปนะครับยอดกุนซือเลือดไดช์ของลิเวอร์พูลรับสภาพการซื้อแข้งใหม่ในช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาวนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตน ฉะนั้นหากบอร์ดบริหารมองว่าจำเป็นก็ต้องมีการเสริมทัพ พวกเขาก็จะดำเนินการในเรื่องนี้เอง เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยันชัดเจนว่าการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในรอบ 2 ในเดือนมกราคมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตน เรดเดวิลอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างรุนแรงและพวกเขาก็สะกดคำว่าชนะในเกมลีกไม่เป็น นับตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมเป็นต้นมาโดยในแมตช์รับมือกับเบอร์ลี่ดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งแต่กลายเป็นว่าทีมของชอนไดส์บุกมาชนะ 1-0 พร้อมกับทำลายสถิติไร้พ่ายนานกว่า 3 ปีในเกมลีกที่แอนฟิลด์ของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว สำหรับตอนนี้สาวกเดอะค็อปยอมรับว่าทีมอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งส่งผลต่อผลงานในสนามโดยมีการเรียกร้องให้เจอร์เก้นคล็อปรีบดำเนินการเสริมทัพเป็นการด่วนหากไม่อยากหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจเกี่ยวกับการซื้อผู้เล่นใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวว่าผมไม่สามารถตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ได้ถ้ามีใครสักคนคิดว่าเราควรจะทำบางสิ่งบางอย่างพวกเขาจะตัดสินใจผมไม่สามารถตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรได้ในช่วงตลาดการสแกนนักเตะเรื่องนี้มันชัดเจนแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเช่นเดียวกัน เราสามารถกลับมาได้ด้วยกลุ่มนักเตะเหล่านี้เราต้องเล่นให้ดีกว่านี้นั่นคือสิ่งที่ผมกังวล และเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ในหัวในเวลานี้ความเชื่อมั่นของพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับสูงผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องพูดพวกคุณคงได้เห็นกันแล้วมันก็เป็นเหมือนกับว่า 90% นักเตะทุกคนยอมทุ่มเทอย่างเต็มที่เมื่ออยู่ในสนามแต่ 10% ในการตัดสินใจมันดันผิดพลาดฉะนั้นในเวลานี้เราต้องทำให้ได้ 10% ที่มีอยู่กลับคืนมาให้ดีที่สุดและนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเจอร์เก้นคล็อประบุทิ้งท้าย หลังอายจากเบอร์ลี่เรามาเพื่อชนะเจอร์เก้นคล็อปยืนยันจัดหงชุดใหญ่ลงบู๊แดงเดือดในศึก FA ครับ ทีมยอดกุนซือชาวเยอรมันประกาศชัดเจนแล้วว่าจะเปิดโหมดโหดนะฮะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสู้ในศึกแดงเดือดเพื่อเรียกโมเมนตัมและเดินหน้าสู่เข้ารอบต่อไปของ FA คัพให้ได้ขณะที่ทางปีศาจแดงจะโรเตชั่นนักเตะสู้กับหงแดงในเกมนี้ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมและการจัดการตัวของทีมนะฮะในเกมที่จะลงทำศึกในศึกแดงเดือดกับปีศาจแดงในฉบับ FA คัพรอบที่ 4 ในวันอาทิตย์นี้กุนซือชาวเยอรมันประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าจะจัดชุดใหญ่ที่ดีที่สุดของเขาลงสนามเพื่อเรียกโมเมนตัมให้ทีมกลับมามีกำลังใจให้มากขึ้นกว่าเดิมหลังจากหลงทางและกรุยทางเข้าสู่ลุ้นแชมป์ในรายการนี้ต่อไปซึ่งผู้เล่นหลายรายที่เป็นตัวสำคัญเกมที่แพ้เบอร์ลี่ 0-1 ขาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และโรเบโตเฟอร์มิโน คาดการณ์ว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ โดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าเกมจะถูกตัดสินในค่ำคืนนั้น เราจะต้องการที่จะเป็นฝ่ายชนะ ดังนั้นนั่นคือวิธีที่เราจะเลือกทีมมันเป็นการแข่งขันที่แตกต่าง และเราต้องการที่จะผ่านเข้ารอบให้ได้ และเราต้องเล่นให้ดีด้วย ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีมากในตอนนี้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม อย่างที่ทราบกันดีนะครับหงแดงมีผลงานที่ดิ่งลงเหวมากในช่วงนี้ โดยล่าสุดที่ผ่านมาก็แพ้เบอร์ลี่คาทินแอนฟิลด์ 0-1 นอกจากจะหยุดสถิติไร้พ่ายในบ้านของตัวเองถึง 68 นัด ทีมของเจอร์เก้นคล็อปเก็บได้เพียง 3 คะแนนจาก 5 เกมหลังสุด และทำให้พวกเขาหล่นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางแล้วนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับปีศาจแดงที่แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 12 นัดหลังสุด ซึ่งก็คือเกมในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยโปรแกรมศึกเอฟเอคัพรอบที่ 4 หงแดงจะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม ตามเวลาประเทศไทยก็คือเที่ยงคืนตรงนะฮะ ก็สรุปนะครับใช้ชุดใหญ่ไฟกะพริบนะจ๊ะ เอาเบิร์ดครับพ่อแม่พี่น้องถ้วย ซูเนสหล่นความคิดเห็นหลังเกมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้คาบ้านให้กับเบอร์ลี่ กรามซูเนสกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมที่ทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านพ่ายให้กับเบอร์ลี่ 0-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา กรามซูเนสนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นหลังเกมที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดสนามแอนฟิลด์พ่ายแพ้กับเดอะคลัสเรดเบอร์ลี่ทีมท้ายตารางด้วยสกอร์ 0-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจากการรายงานของ Daily Mail สื่อชื่อดัง ทีนี้เกมดังกล่าวเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายทำเกมบุกเข้าใส่ซิเป็นทุนใหญ่กระนั้นก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของทีมเยือนอย่าง The Class Red Burley ได้ก่อนมาเสียจุดโทษและเป็นแอชลีย์บาร์นซัดเข้าไปไม่เหลือซาก จบเกมนะครับเป็นประตูชัยในเกมนี้ ซึ่งจากความพ่ายแพ้นะครับลิเวอร์พูลก็หยุดอยู่ที่ 34 คะแนนเท่านั้น ซึ่งล่าสุดนะครับแกรมซูเนสก็ออกมากล่าวว่าพวกเขาลิเวอร์พูลขาดคุณภาพตั้งแต่แดนหลังไปถึงแดนหน้ามันเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังมากๆนั่นทำให้4นัดหลังสุดไม่สามารถทำประตูดีๆได้เลยนะครับและนั่นทำได้เพียงแค่1ประตูจาก 5 นัดหลังสุดนี่จะเป็นบททดสอบของเจอร์เก้นคล็อปที่น่าจะรู้ว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวของทีม พวกเขาคือแชมป์ยุโรปพวกเขาคือแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าความคาดหวังย่อมอยู่ในไหล่ทั้งสองข้างของพวกเขาซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขารับมือกับมันได้ไม่ดีนัก นั่นทำให้สถานการณ์บนตารางคะแนนเวลานี้ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่พร้อมที่จะป้องกันแชมป์ลีกณตอนนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 23 มกราคมนะครับก็เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 24 มกราคมนะครับก็บทสรุปคือใช้ชุดใหญ่เลยครับอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าต้องเอาแล้วครับถ้วยเอฟเอคัพก็ต้องเอานะครับเพราะว่าหนทางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นยากลำบากเหลือเกินนะฮะแล้วก็ยังมีเหลือในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับยังไงปีนี้ก็ขอให้มีถ้วยติดไม้ติดมือแล้วกันนะครับยังไงก็ลุ้นเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของพรีวิวและการวิเคราะห์คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลกำลังจัดทำขึ้นนะครับเดี๋ยวมาเจอกันกับบทวิเคราะห์นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.